สวัสดีค่ะ วันนี้โบวี่ก็มาส่งมอบรถนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ วันนี้จะมาสอบถามความพึงพอใจลูกค้านิดนึงนะคะ ว่าออกรถที่นี่การบริการเป็นยังไงบ้างคะพี่
ครับผมออกรถที่นี่นะครับ บริการดีครับเซลล์ใส่ใจคือให้คำปรึกษาดีแนะนำดีครับ
แล้วไฟแนนซ์ตรงนี้ผ่านง่ายไหมคะคุณพี่
ผ่านง่ายครับผมแค่
วันเดียว
หนึ่งวันนะครับหนึ่งวันคือ
ค่ะ
ทำ
เร็วมากเลย
ทำทำเรื่อง อีกวันหนึ่งก็ มีผลอนุมัติเลยอย่างเงี้ยครับ
เคสนี้ก็คือโบวี่ก็ไปเซ็นลูกค้าถึงที่เลยเนาะจังหวัดอยุธยานะคะ แล้วก็วันเดียวผ่านเลยนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วถ้ามีคนสนใจเนี่ยจะแนะนำมาไหมคะพี่
อ๋อแน่นอนครับแนะนำครับที่นี่ บริการดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะ ฝากถึงผู้ชมทางบ้านได้ไหมคะ
สวยมากเลย
รถสวยไหม
สวยครับ
รถสวยครับ ได้ตุ๊กตาหมีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับโอเค ขอบคุณมากนะคะ